สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหญิงนะคะ แล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะหญิงจะพามาชมรถยนต์พันแก่งคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ตัว TRD เลยนะคะ คันนี้เป็นมาพร้อมด้วยสีดำนะคะดำเงาสวยมากๆค่ะคุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ คันนี้ติดสีเดิมอีกเช่นเคยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์อยู่เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คือต้องแจ้งว่านานๆทีเลยนะคะ หญิงจะเจอรถ Fortuner ที่วิ่งน้อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าตัวของ Fortuner เองเนี่ยระบบตัวของเลขไมล์เนี่ยเขาจะออนไลน์อยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็มีป้ายห้อยคอในการเช็คระยะมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมด้วยนี่เลยค่ะ ทะเบียนสวยนะคะ ก็คือ 6644 เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กแท้ของ TRD เลยนะคะ ก็เป็นล้ออลลอยขนาด 20 นะคะ นี่เลย คือต้องบอกว่ารุ่นนี้นี่ใครหาอยู่แล้วซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ แม็กก็มาขนาดเต็มแล้วนะคะ 20 นะคะ นี่เลยแล้วภายนอกเนี่ยก็แต่งมาครบหมดแล้วนะคะ หญิงจะพาชมสีรอบคันก่อนที่เราจะไปดูด้านในกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว TRD Sportivo Sigma 4 แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ ก็คือของตัว TRD เองเนี่ย เวลาที่เราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะมีไฟส่องลงไปนะคะ ก็คือเรามองลงไปเนี่ย พอเวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ย ไฟมันจะส่องมาติดที่พื้นเลยนะคะ เป็นคำว่า TRD เลยนะคะ อันนี้คือต้องบอกว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบเนาะ นี่เลยค่ะ สีสวยรอบคันมากนะคะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะคุณลูกค้า ภายในเนี่ยมาพร้อมด้วยตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีแดงนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอชมราคาพิเศษจากหญิงได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวหญิงจะพาชมรถด้านในก่อนนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ออปชั่นมาแบบว่าครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction เบาะหนังภายในเนี่ยสีดำตัดกับสีแดงตัวนี้นะคะ ต้องเรียกว่าเป็นการสร้างความหรูหราในการออกแบบที่เยอะมากนะคะ ตัวคอนโซลเองเนี่ยก็เป็นสีดำแล้วก็ขลิบด้วยตัวด้ายเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ คือถ้าใครดูเนี่ยคือหญิงเห็นหญิงก็ยังชอบนะคะ แล้วตัวหน้าจอเองเนี่ยเครื่องเสียงอะไรเขาก็มาเป็นด้วยของ UBL เลยนะคะ นี่เลยค่ะ คือเอาไปเนี่ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย ใช้แบบ ใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังราคาพิเศษกันเลยนะคะ หลายๆท่านเห็นก็ถูกใจกับรถยนต์คันนี้แล้วนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยหน้าร้านนะคะ หญิงตั้งอยู่ที่ 1,280,000 เท่านั้นค่ะคุณลูกค้า และคันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ที่ 1,190,000 นะคะ คันนี้เนี่ยสามารถขอเป็นตัวเรทดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 5 ปี 2.99 แล้วก็ 6 ปีเป็น 3.89 นะคะ คุณลูกค้า แล้วคุณลูกค้าก็จะผ่อนสบายๆอยู่เพียงแค่ 21,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครหารุ่นนี้อยู่ต้องรีบมาจับจองเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่า Toyota Fortuner ที่เป็นตัวท็อป TRD เนี่ยหาเข้ามายากมากแน่ๆนะคะ แล้วคันนี้เองเนี่ยก็เป็นปี 2017 แล้วนะคะ ไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโล สภาพป้ายแดงเลยค่ะ รีบเข้ามาจับจองกันนะคะ งั้นคลิปนี้หญิงขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ